ให้รถคันนี้ค่ะขนเงินขนทองนะคะ
ครับ
เข้าบ้านให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ
<laughs>
แล้วก็
ครับผม
มีความสุขมากๆเดินทางปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรง
โอเค
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับก็ขอบคุณที่บริการ
ขอบคุณนะคะ
ด้วยดีมาตลอดเนาะก็
ขอบพระคุณ
หลายครั้งเกือบจะไม่ได้ แต่ก็ตัดสินใจมาเหมือนเดิมนะครับว่าก็ขอบคุณมากครับผม
<laughs> ค่ะ ยินดีขอบพระคุณนะคะยินดีดูแลฝนตกตลอดทางหน่อยนะคะพี่แผ่นลิน
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาเอ่ออธิบายสาธิตการใช้งานรถนะคะ สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะแพรอยู่กันนอกสถานที่นะคะนำความพรีเมียมนะคะมาเสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะ อยู่ในจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานนั่นเองค่ะ วันนี้น้องแพรนำความพรีเมียมมารอบคันกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger WILDTRAK สี่คูณสอง เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของกระบะของเราเลยนะคะ ในรุ่น สี่คูณสอง แพรจะพาไปชมฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ พร้อมกับชุดแต่งเท่ๆ accessory ที่มอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปติดตามรับชมเลยค่ะ แพรอยู่กับ Ford Ranger WILDTRAK นะคะ รุ่น สี่คูณสอง ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระบะตัวท็อปของรุ่น สี่คูณสอง ของเราเลยนะคะ วันนี้ค่ะพามาชมนะคะในสีพิเศษค่ะ เป็นสี Saber สีส้มแบบนี้ เท่ๆ ตามเอกลักษณ์ของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK เลยนะคะ ราคามูลค่าของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นกับสองพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันในการใช้งานครบครันนะคะ แล้วก็ภายในที่หรูหราค่ะ พร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ accessory ชุดแต่งรอบคันเท่ๆดุดันแบบนี้นะคะ แพรจะพาไปชมกับตำแหน่งแรกกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของชุดแต่งแรกนะคะ ที่น้องแพรนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เป็นชุดแต่งกันชนหน้าของ Hummer นะคะ เพิ่มดีไซน์ให้ดุดันมากยิ่งขึ้นทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด สี่ ตำแหน่งกันเองค่ะ และถัดขึ้นไปค่ะด้านบนนะคะ เป็นกระจังหน้าสไตล์ Raptor นั่นเองค่ะ เพิ่ม detail ของฟอนต์ FORD ให้ Outstanding ทำสีแบบตัวรถแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับ detail ไฟส่องสว่างขนาดเล็กแบบนี้ แน่นอนค่ะไม่พลาดนะคะ ปรับโฉมของไฟใหม่เลยนะคะ เป็นไฟ Mustang เต็มระบบเลยค่ะ คีบฉลาม สาม คีบพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ด้านล่าง แล้วก็ไฟลูกแก้วด้านในกลมนะคะ เป็น Blue Eyes แบบนี้นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพของไฟมากยิ่งขึ้น เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ให้แสงสว่างลำแสงเป็นลำกล้องนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มมิติของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ น้องแพรจัดแต่งติดตั้งสกู๊ปทรงสูงให้กับคุณลูกค้า detail แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าดูมีมิติ detail มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูเรียบหรูมากๆเลย น้องแพรจะพาไปชมด้านข้างกันต่อบ้างค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะ ด้านข้างค่ะโดดเด่นนะคะ ด้วยกาบข้างประตูแบบนี้เลยนะคะ เนื้อ matte นะคะ เป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลย กาบด้านข้างนะคะ เพื่อปกป้องด้านข้างรอยของรถนะคะ เวลาเราเปิดขึ้นประตูแบบนี้นะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นกระถางต้นไม้หรือต้นไม้เศษหินต่างๆนะคะ ตัวนี้จะช่วย support ด้านข้างแล้วก็ไม่ให้รถเป็นรอยนะคะ ตัวนี้น้องแพรติดตั้งเพิ่มเติมเอาใจคุณลูกค้านั่นเองค่ะ เบ้ารองมือเปิดก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ เป็น Ranger WILDTRAK เอกลักษณ์โดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ สาดโคลนด้านหลังพาดมาถึงด้านหลังของกระบะเลยนะคะ และแน่นอนค่ะได้ถูกจัดเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กยางค่ะ เป็นยางของ Monster นะคะเออแล้วก็ลายแม็กค่ะ เป็นลายแม็กที่สไตล์ออฟโรดเลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ แล้วก็ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะสำหรับยางอะไหล่ชิ้นที่ห้านะคะ ก็มีไว้ท้ายรถตัวโรงงานที่เป็นยางแม็กเดิมนะคะ น้องแพรเตรียมไว้ให้ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังแน่นอนค่ะ เพื่อเพิ่มมิติของด้านหลังมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่น้อยหน้ากันไปเลยค่ะ ไฟท้ายค่ะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ ทั้งชิ้นเป็นโคมดำ smoke clear แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ มีความแข็งแรงมากๆนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ ตำแหน่งของรุ่น WILDTRAK ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับรุ่น WILDTRAK นะคะ ปกติแล้วถ้าเปิดฝาท้ายเนี่ย เจ้า WILDTRAK เขาจะมีฝาท้ายที่เป็นตัวผ่อนแรงนะ เป็นโช้คตรงนี้นะคะ เป็นฝาท้าย Easy Lift เวลาเราเปิดฝาท้ายกระบะค่ะ จะช่วยผ่อนแรงมากยิ่งขึ้น จะไม่มีน้ำหนักนะคะ ตัวนี้เป็นของเดิมที่มาจากตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็ช่วยดูแลของคุณผู้หญิง แล้วก็เด็กมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับภายในของกระบะนะคะ มีขนาด ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ทำให้สามารถขนของแล้วก็บรรทุกของหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงล่างของเราค่ะ เป็นช่วงล่างที่มีความแข็งแรงนะคะ ชัสซี่ขึ้นรูปชิ้นเดียวแล้วก็แหนบหนาถึง ห้า ชั้นนั่นเองค่ะ แบบนี้เท่ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับ sport bar ตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติแล้วก็ไฟด้านท้ายนะคะ เป็นไฟดวงที่สามของรุ่นนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอบกระซิบนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดที่น้องแพรนำเสนอค่ะ เป็นชุดแต่งที่ include ไปกับค่ารถเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแพรไม่มีเก็บ accessory เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ รถคันนี้นะคะ เจ้า Ford Ranger WILDTRAK สี่คูณสอง นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมของเขานะคะ นั่นก็คือระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถยนต์นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ หรือว่า อาร์ โอ เอ็ม นั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นระบบความปลอดภัยที่มาจากตัวรถที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงล่างค่ะ เป็นช่วงล่างที่ดีมากๆนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีในการขับขี่นะคะ นั่นก็คือ Cruise Control นั่นเองค่ะ สามารถควบคุม Cruise Control นะคะ ได้จากห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการขับขี่เดินทางแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ เพราะว่าภายในของเรานะคะ เกียร์ของเราค่ะ เป็นเกียร์แบบ Shift on the Fly นั่นเองค่ะ การเข้าเกียร์แบบก้าวกระโดดนะคะ สามารถปรับเกียร์ได้อัตโนมัติ แล้วก็ข้ามกระโดดเกียร์ได้เลยค่ะ ไม่สะดุดในการขับขี่เลยนะคะ และนี่ค่ะคือทั้งหมดของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK สี่คูณสอง แล้วก็สีส้มที่เป็นสีพิเศษน้องแพนนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนกำลังตัดสินใจออกรถยนต์ ฟอร์ด อยู่นะคะ สามารถเลือกเจ้าคันนี้ค่ะ ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง accessory แบบนี้ค่ะ น้องแพรยินดีมอบให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็น้องแพรวนะคะจะไปส่งมอบรถคุณลูกค้าแล้วนะคะ ไว้พบกัน อี พี ถัดไป แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้มาฝากกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ